สวัสดีครับสวัสดีมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำทุกคนครับมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวโจ้ดีไซน์
สวัสดีค่ะ กับสาวอุบลคนแคมของค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสองคนกับมีข่าวดีข่าวที่น่ายินดีมาบอกสู่พี่น้องฟัง
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
ฤกษ์งามยามดีครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
เป็นมื้อที่
มื้อที่
เพิ่นเฮ็ดพิธียกเสาเอกเสาโทบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง อยู่ที่บ้านอย่างนะ
อืม บ้านหนองคูหมู่4ค่ะพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้อง
อ๋อ อำเภอเมือง นั่นพี่น้อง จังใดเฮาก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะถือว่าน้องประสบความสำเร็จในอีกก้าวหนึ่งแล้ว
ค่ะ อืม
เด็กน้อยอายุแค่16 ปีเนี่ย สามารถสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้แล้วแหมพ่อแม่คือสิภูมิใจคัก
แม่น โอ๊ยก็ธรรมดาแหล้วเนาะ มีความสุขหลายแล้วแนวนี้อืม
แม่นเก่งอีหลีครับ เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีหลี
ค่ะ
สามารถเลี้ยงพ่อกับแม่ได้ตั้งแต่อายุยังน้อยเลย
อืม
แล้วก็สามารถมีบ้านให้พ่อกับแม่ได้แล้ว อนาคตก็ต้องรถมีรถแล้วไหม
ใช่
มีรถเป็นของเจ้าของ
นั่นคือสิ่งที่ตามมา
อีหลีครับผมแล้วบอสโจยมนินทร์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เดินทางไปงานนี่ล่ะไปงานยกเสาเอกเสาโทบ้านลูกสาวเพิ่นเพิ่นก็ได้โพสต์ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
Facebook ส่วนตัว
ค่ะ
Facebook หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็แท็กหาน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงครับพี่น้องเพิ่นโพสต์ไว้จังซี่เนาะครับผมขออนุญาตอ่านนะครับ
อืม
พิธียกเสาเอกเสาโทบ้านลูกสาว ขอให้เจริญรุ่งเรือง อยู่ซุ่มกินเย็น
อืม
อยู่แล้วรวยรวยบ้านดีอยู่แล้วดีอยู่แล้วรวย ปักหลักให้มั่นคง ปักหลักให้แน่นชีวิตจะได้มั่นคงเฮงเฮงปังปัง
อืม อ
อันนี้พ่อโจก็ได้โพสต์
ืม ค่ะพี่น้อง แสดงความดีใจยินดีกับเพิ่นหลายหลายนะคะพี่น้อง
อีหลีครับ
ในเทื่อนี้นะคะพี่น้อง อย่างที่บอสโจบอกนะคะพี่น้อง
นี่พี่
ให้ซุ่มให้เย็นนะคะ ให้เจริญรุ่งเรือง นะคะพี่น้องสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้นะคะพี่น้องสาวอุบลก็บ่ฮู้ว่า ได้มื้อ ปักเสาเอกเสาโทเกิดอิหยังขึ้นบ่นะคะ มีอิหยังตัวเด็ดๆบ่อันนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่พี่น้องต้องเข้าไปส่องเด้อในไลฟ์สดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมีไลฟ์สดอยู่แล้ว
แม่นบ่เธอ อืม
ในพิธีต่างๆ
แม่น ค่ะ
เผลอๆอาจจะมีโชคให้เฮาได้รุ่นบ่
อืม
ต้องมีอยู่แล้วแหละเพราะเนาะ
เพราะว่าขณะเธอนั่นเธอทำการแสดงที่วังสะพุงพี่น้อง
แม่น
นั่งอยู่ข้างรถ60ล้อนะคะพี่น้อง เบิ่งในคลิปพยาคำผาน
แม่น
รถ60ล้อบ่แม่นงวดนี้สิมาบ่พยาคำผานแล้วก็เว้าเด้ที่นี่
ก็ออก06 มันบ่
แม่นอีหลีค่ะพี่น้องนี่ล่ะเทื่อนี้ก็เลยอยากให้พี่น้องลองเข้าไปส่องเบิ่งในเด้อ
แม่นครับ
นะคะ
เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นสาวน้อยที่มากับโชคมากับดวงเด้
แม่น
อีหลีถ้าแม่นผู้ใดได้ติดตามอุ๋งอิ๋งอีหลีเนี่ย
ค่ะ
น้องจะมากับดวงตลอดตั้งแต่ก่อนที่น้องจะเข้าวงการแล้ว
อืม
พ่อแม่ของน้องอ่ะเคยไปที่ศาลแม่ฮันนี่ไปขอพรแหม
แม่นแม่นเธอ
แล้วนั่นก็ถือซ้ำตัวตรงเด้เฮ็ดให้ได้มีบ้านหลังก่อนหน้านี้แล้วเอาเงินมาสร้าง้บ้าน
โอ
แล้วพอน้องเริ่มมาโด่งดังน้องก็กลับไปแก้บนอยู่ศาลแม่ฮันนี่น้องก็ไปจับลูกปิงปองก็ได้โชคมาสองงวดเต็มเต็มพี่น้อง
อืม อืม มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเนาะ เรื่องนี้เนาะ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อแต่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ค่ะ ค่ะ
กับพ่อหอมปากหอมคอนั่นล่ะพี่น้องอย่าลุ้นหลายเอาพ่อได้ลุ้นกับพ่อเพราะว่า คันบ่ถือก็สิไปว่าน้องแหมสิไปดราม่าอันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่ความเชื่อแล้วก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนอยู่ที่ดวงพร้อมพี่น้อง
อ่า ใช้วิจารณญาณแม่นบ่
แม่นครับพี่น้องแล้วมื้อนี้
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แสดงอยู่ที่ บ้านวะ
บ้านเบาะบ้านเบาะ
ตำบลเล่ากวางอำเภอโนนสูงจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง
โนนคูนโนนคูน <laughs> ค่ะ
โอ้โนนคูนอ้าวขออภัยครับเว้าผิด จังหวัดศรีสะเกษสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง
มันหลายเนาะอำเภอเนาะ
กะสีงานเพิ่นกะสีอยู่เลาะๆนี่ล่ะช่วงนี้ศรีสะเกษแน่ร้อยเอ็ด
ค่ะ อืม
อุบลมีบ่
มี
สาวอุบลนี่มาแต่อุบลนี่ได้ไปเบิ่งสาวน้อยจักเทื่อบ่สาวน้อยหลายๆลงอุบลนี่
มีมีมี มีเธอมีมีค่ะมี นะคะพี่น้องแล้วพี่น้อง เหมือนที่บอสโจเว้าไป บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็บ่ธรรมดา
ครับผม
สาวน้อยมหัศจรรย์นะคะพี่น้อง
อืม
สาวอุบลมีโอกาสได้เบิ่ง รายการช่อง23รายการ
ซุปเปอร์มัม
พี่น้อง
เอา
สุดยอด
ถึ สุดยอดอีหลีดูไปมีความสุขไปเฮาได้เห็นความน่ารักของน้องได้เห็นมุมอีกมุมหนึ่งที่เฮาบ่เคยเห็นปกติเราจะเห็นน้องอยู่บนเวทีที่น้องน่ารักแล้วก็สวยสง่างามร้องเพลงออกมาไพเราะแต่เฮาได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่ว่าลุงมัมเพิ่นยิ่งมุกมาน้องอุ๋งอิ๋งก็ตอบได้เด้อ
อ่า ค่ะ อ่า เออแมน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 
บ่ธรรมดาเด้อรับมุกทันด้วยนะ
แมนหัวใจขอเชียงรายนะคะบอกเลย
แม่น เขาเอิ้นว่าเซล
<laughs> อ่า
ลุงมัม
อืม
อยู่เชียงรายเนี่ยอย่างแน่ลุงมัมยังตกใจเลยว่าบ่คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิอัน
สิฮู
สิฮู้แหม
มันก็เป็นเรื่องเล่าแล้วพี่น้องเนาะแล้วนะคะพี่น้อง มันมีคำหนึ่งที่บอสโจเพิ่นเว้าขึ้นมานะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่าประมาณว่าฟ้าประทานมาให้เลย
อืม
นะคะพี่น้องเหมือนที่บ่าวโจเว้าไปแบบสาวน้อยมหัศจรรย์ อายุ16ปีเด้พี่น้องนะคะไผสิไปคิดว่าภายในเดือนหนึ่งน่ะ
ครับ อืม
คนเฮาอยู่ดีๆก็มาดังได้
แม่น
แม่นบ่บ่าวโจ
แล้วภายใน3เดือนสามารถสร้างบ้านได้
อ่า อ่า
สร้างบ้านหลังหนึ่งได้ราคา 2.8 ล้านใช่ไหม
อืม
ถือว่าเยอะนะนี่ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ข้างในตกแต่งอีกนะ
ค่ะ
นี่แค่ราคาโตบ้านนะพี่น้องอ่ะ
แล้วนะคะพี่น้อง ติปหน้าเวทีเคยได้หลายสุด
600,000
เออค่อยตกใจ
เออได้ยินเมื่อนั้นที่เพิ่นเปิดเผยอยู่ในรายการไอ้ซูเปอร์หม่ำเนาะ
แม่นแม่หน่อยเป็นคนเว้าเลยนะคะพี่น้อง
ถามว่าทิปของน้องเนี่ยเคยได้มาไล่หน้าเวทีหลายสุดเนี่ยได้เท่าใดเพิ่นว่าประมาณ600,000 บาทอู้ถือว่าเยอะมากนะ600,000เขาเฮ็ดงานเบิดปีพุ่นเด้อ
คักอีหลี
เบิดเทื่อบ่ได้ก็ได้เบิดปีหั่น
อีหลีเธอแม่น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 
อีหลีพี่น้อง ถือว่า
คักแฮง
คนฮักน้องหลาย
อืม
คนชื่นชมชื่นชอบ
ค่ะ
ฮักแล้วก็สนับสนุนน้องหลายคัก
ฐาน FC แฟนคลับนี่ส่วนหนึ่งก็มาจากคนที่ ได้รับโชคได้เธอได้รับโชคได้รับรางวัล
แม่นครับ อืม
จากน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง หลายคนแห้งนะคะพี่น้อง จากคอมเมนต์ที่สาวอุบลได้เข้าไปอ่านบ่ว่าสิเป็นในช่องของพญาคำพานเองหรือว่าช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าช่องของบ่าวโจ้ดีไซน์นะคะ
ครับผม อืม ครับ
ช่วงนั้นที่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง มันอาจจะเป็นเรื่อง คือมันเป็นเรื่องที่บอกบ่ได้นะคะว่ามันเกิดหยังขึ้น
อืม
แต่ว่ามีหลายคนได้รับโชคนะคะพี่น้อง แล้วก็กลายเป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง อย่างที่มาไล่ได้รับมา600,000 น่ะนะคะพี่น้องก็มาจากฐาน
แม่น
FC แฟนคลับ ในส่วนที่ได้รับโชคลาภส่วนหนึ่ง
ครับผม
นะคะพี่น้อง
มาไล่ขึ้นนั่น600,000แล้วก็งานอื่นๆนะไม่ต่ำกว่าหมื่นบางงานก็เป็นแสน200,000 300,000ก็มีหลายงานเลยเธออีหลีครับ
ค่ะ จนมีเทื่อหนึ่ง
อืม
แม่น้อยออกมาเผยรายได้ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง จากการที่น้องได้รับมาลัยรางวัลน้ำใจจาก FC แฟนคลับด้านหน้าเวที
อืมอืมอืม
ภายใน 2 เดือนนะคะพี่น้อง เป็นเงินหลักล้านนะคะ
อืม
แค่600,000นี่ก็ว่าสุดยอดแล้วเด้
แม่นครับ
ค่ะ
ถือว่า สมควรนั่นล่ะถือว่าน้องสมควรได้รับแล้วเพราะว่าน้องน่ารักแล้วน้องก็สร้างความสุขให้ทุกคน
อืม
เขาชื่นชอบน้องชื่นชมน้องเขาเต็มใจให้พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ขนาดปล่อยเพลงออกมา เพลงที่เป็นตัวตนของน้อง ชีวิตของน้องนะคะ
อืม
ก็ยังได้รับกระแสตอบรับที่ดี
แม่นครับพี่น้อง
บ่ว่าสิเป็นซิงเกิลที่2นะคะ กระแสตอบรับก็ดีแฮงคือแบบว่ายอดวิวมันทะลุเกินต้าน
อืม
เนาะ คือแบบบ่มีไผคิดว่ามันสิเกิดขึ้นแบบนี้
แม่น
ส่ำว่าสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการ YouTube เมืองไทย
อีหลี
นะคะ ติดหนึ่ง
ในมาแรง
อ้า
ตลอด
ค่ะ
อืม แต่ว่าสังเกตเนาะพี่น้องผมสังเกตว่า FC ของน้องอุ๋งอิงเนี่ยเป็น FC ที่หลากหลายมากเลยนะ
ค่ะ
เป็น FC ที่ว่ามาติดตามหมอลำใหม่ๆกับมี่มาติดตามหมอลำเพราะน้องอุ๋งอิงก็มี
อา ค่ะ
จากที่ว่าเมื่อก่อนไม่เคยดูหมอลำแล้วก็ไม่รู้จักหมอลำวงไหนมาก่อน
อืม
ตามมาจากน้องอุ๋งอิงที่ว่าให้โชคแน่อย่างแน่ก็เลยกลับมาเป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเลยได้มารู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงมารู้จักบอโจยมนินทร์เราก็เลยได้กลายมาเป็นแฟนคลับหมอลำโดยปริยายพี่น้องอ่ะ
แม่น ค่ะ แม่นแม่นแม่น
อืม อันนี้ก็
แล้วที่นี่นะคะพี่น้องบอสโจนะคะเซาบนเห็นตัวจริงเรานะคะพี่น้อง
ครับ
เก่งบ่พอพี่น้อง แถมยังหล่อหล่อบ่พออีกพี่น้อง แถมยังรวยนะคะเวลานี้ <laughs> บอกได้เลยนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ขอชื่นชมนะคะสำหรับบอสโจ สุดยอดผู้บริหารอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ อีหลีแต่ว่าบอโจตัวจริงหล่อเด้
แม่นหล่ออีหลี
เราเห็นในรูปเราคิดว่าหล่อแล้วนะแต่ตัวจริงหล่อมากหล่อ
พี่น้อง คนหลายๆนะคะพี่น้องสาวอุบลก็ได้ไปสัมผัสเนาะ
อืม
บอกเป็นเสียงเดียวกันป๊าดพี่น้องเราคือหล่อแท้ตัวจริงเราคือหล่อแท้บอกจังซี่เลยเด้
อืม
อายุหลายแล้วเด้ป๊าดเคยเห็นแต่ในแบบช่อง
แม่น
YouTube เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะพี่น้องตัวจริงหล่อเนาะเขาเจ้าว่าจั่งซี้อุ๋งอิ๋งก็น่ารักเนาะผู้ไข้ขึ้น
อืม แม่นแต่อุ๋งอิ๋งอะสวยนะ
ว่าจั่งซี้เลย ค่ะ
เฮาเห็นอยู่ในคลิปหรือว่าในรูปอะที่เพิ่นปล่อยออกมาน่ะก็เป็นน้องที่น่ารักเป็นเอกลักษณ์ของน้องนั่นแหละแต่ตัวจริงน่ะพอแต่งหน้าขึ้นเวทีขึ้นไปแล้วน้องสวยสง่ามาก
ค่ะ อืม ค่ะ
สวยแบบไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยพี่น้องสวยแบบเนี้ยแหละดีแล้วเพราะว่าแฟนคลับอะที่เพิ่นฮักน้องชื่นชมน้องเนี่ยเพราะตรงเนี้ยแหละ
อืม
เพราะน้องมีเอกลักษณ์น้องมีความน่ารักน้องแบบน่ารักแบบบ้านๆแหมไม่ต้องไปเสริมไปปรุงแต่งอะไรมากมายบ่ได้แบบว่าต้องไปตามสมัยนิยมที่ต้องมาจมูกพุ่งหน้าพุ่งเอียงเสียอยู่แบบนี้ละดีแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยเสื้อโหลดว่าแฟนคลับน้องอะฮักน้องอยู่แล้ว
ค่ะ แม่น ค่ะ อ่า ค่ะ <laughs> เคยมีกระแสนี่เด้
ครับ
ดังแบบนี้ล่ะสิพาพ่อดังสิพาพ่อรวย
เออ ได้ยินอยู่เห็นบอโจเว้าอยู่
<laughs> โอ๊ ย มันเกิดขึ้นอีหลีแล้วนะคะพี่น้อง
เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
เอา เฮาก็เว้าหลายโพดเนาะ
เว้าหลายแล้วพี่น้องครับอ่ะสุดท้ายนี่เขาก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิงอีกรอบนึงเนาะ
ค่ะ
ขอให้น้องอุ๋งอิงอยู่บ้านเนี่ยที่กลับไปยกเสาเอกเนี่ยเนาะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่แล้วร่ำรวยเหมือนบอโจว่าเลยเฮงเฮงรวยรวย
ค่ะ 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 ป
ปังปัง
ังๆ ค่ะ
โอเคครับ
เอาสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนนะคะพี่น้องเว้ามาหลายแล้วนะคะพี่น้องก็สิต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะเอาไว้พบพ้อกันใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ